นี่เลยนะครับ ตอนนี้เด็กๆแยกกลุ่มแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะประชุมกลุ่มที่ทำเพลงกันนะฮะว่าจะออกมาแนวไหนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้มีไลฟ์สดนะครับท่านใดอยากสนับสนุนรางวัลให้กับน้องๆก็สามารถติดต่อที่แม็กได้โดยตรงเลยนะสำหรับกิจกรรมบอกรักแม่ผ่านสื่อออนไลน์มีการประกวดเต้นซึ่งเอาวิชาชีพที่น้องๆเรียนนี่แหละครับเอามาใช้ในการบูรณาการนะฮะในการแข่งขันเป็นกิจกรรมในวันนั้นเนาะ กิจกรรมสร้างสรรค์นะครับ ว่าแต่ละคนจะดีไซน์ยังไงก็คือให้เขาสอนกันเองคิดท่าเต้นเองได้ฝึกเป็นครูฝึกด้วยอย่างเงี้ยครับเราก็จะทำให้เด็กได้ relax แล้วก็ผ่อนคลายกันไปเป็นกิจกรรมสนุกสนานนะครับไม่ได้เน้น ความจริงจังในการแต่งกายอะไรเงี้ยครับก็คือหาที่แบบหาได้ง่ายๆชุดที่แบบเรามีอยู่อะไรเงี้ยครับแต่รับรองว่าเน้นเป็นแนว comedy แนวตลกสนุกสนานเฮฮาสนุกสนานแน่นอนแต่ว่าจะมีน้ำตาแน่นอนครับก็คือเรื่องของกิจกรรมวันแม่นะฮะทุกคนก็จะได้บอกรักแม่ผ่านสื่อออนไลน์นะฮะดูว่าเราจะทำยังไงกันทุกคนก็ต้องรอนะครับ อ๋อน้องต้าจะเป็นกรรมการหลักครับแล้วก็จะมีสนับสนุนภายในบ้านด้วย นะครับก็น้องต้าก็จะเป็นกรรมการตัดสินร่วมด้วยนะครับในการเต้นในการทำโชว์ของพี่ๆนะฮะ แล้วก็มีพี่ๆศิลปินหลายคนเลยที่เราจะได้เชิญมาร่วมนะฮะนางเอกพระเอกของเรานะครับมานั่งเป็นกรรมการในการตัดสินบนเวทีนะครับ ก็รอติดตามน้องกิจกรรมนี้สนุกแน่นอนครับ สิบสองสิงหานะฮะบอกรักแม่ผ่านสื่อออนไลน์นะครับ กับน้องๆแดนเซอร์ อาร์ บี Dance ของเรานะฮะ ใครอยากร่วมสนับสนุนน้องๆเงินรางวัลต่างๆได้เลยนะครับตอนนี้ก็ ทางวงสนับสนุนมาส่วนหนึ่งแล้วนะฮะก็จะมีจากพี่ๆศิลปินอีกรอบหนึ่งนะครับ มีไลฟ์ให้ดูครับมีไลฟ์มีไลฟ์ใหญ่เลยแหละนะครับน่าจะเป็นไลฟ์ใหญ่ให้ดูเลยให้ชมเลย นะฮะ อืม อืม นี่เลยนะครับ อัพลากลับบ้านสองวันเอามาพรุ่งนี้ครับโอ้พิซซ่าลงแล้ว นี่เอเทนขอมาเอเทนหนึ่งสองสามเอเทนไปเย่เอเทนว้าว อืม อันนี้ อืม โอ้ตุลา
มีใครลืมไอโฟนไหมครับโทรศัพท์
อืม ครูตุลาค่ะทุกคน ครูตุลาได้เพลงเลิศมากจิ้มได้ดีมากเลยทุกคนแล้ว
ไม่ได้จิ้มแม่มันเหลือเลือด
เออเลือกเลือกแล้วเลือกเพลงดีด้วยได้เพลงแบบเออแนวเลยอ่ะเป็นแนวเลยป้าแต่พอล็อกคงคุยคือหนักมาก
หนูคิด
อ๋อของอีเฟิร์น ของอีนางเฟิร์นค่ะ ขอบคุณครับ อะไรบี เนี่ย นมหกเหรอ เดอะเบสจะไปไหมสรุปว่า
บอกว่าเมื่อวานไม่สบายด้วยเหรอ
เออเออ ไปไปอ้อนแม่หลายรอบแล้ววันนี้
อยากกินมาก
ขอดูเจ้ามาร์คค่ะเจ้ามาร์คเจ้ามาร์คเจ้ามาร์คอยู่นี่ค่ะ ลูกแม่อยู่นี่หมดอ้าว เจ้ามาร์คกำลังจะฉีกขาครับน้องน้องอัพลาครับ
ไปไหม
ไป
เย้งั้นหนูไปอาบน้ำแบบแป๊บเดียวเราก็มาเลยนะ
เออแล้วก็โทรหาแม่มาโอเค
จริงๆนะ แม่อุ้ยเปิดพี่มานะพี่มาเลยค่ะ
โอ้ยมีเด็กอ้วนทำค่ะทุกคน
ไม่มีใครไปอีกไหมครับแม่
ไม่มีไม่มี อ๋อต้นตาลไม่ได้อยู่แล้วน้องกวางน้องต้นตาลไปแล้วครับขึ้นไปแล้ว อันนี้ครูเก็บงานครับถ่ายคลิปพี่ๆลงอยู่ สลับกันถ่ายแต่ละวันครับ ปวดไหมอ่ะ ปวด <laughs> น้องฉีกได้หรือยัง เออเออเออพาพี่บอลทำนะทีหลังอ่ะ เออ พาพี่บอลทำ challenge ด้วยนะ <coughs> เออ เอาใหม่สิก๊อตลองใหม่ทีหนึ่งสองสาม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออ อย่าอย่าไปฝึกทำอยู่บ้านนะครับทุกคนทำไม่ได้นะไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆนะเดี๋ยวขาหักหัวแตกนะครับ อันนี้น้องๆผ่านการฝึกฝนมาแล้วนะฮะ เนี่ย <laughs> น้องตอนนี้น้องฉีกได้แล้วน้องอ้วงฉีกฉีกขาได้แล้วนะฮะตอนนี้เก่งมาก ไม่ไหว
แม่มหัศจรรย์มากเลย
ทำไมทำได้เหรอ
อาจารย์มากมันลงได้เยอะเลยเมื่อกี้นี้
ไหนดูแม่ดูใหม่สิแม่ไม่เห็นเมื่อกี้ มาไหนดูแม่ดูใหม่สิ หนึ่งสองสามเอามิมี่พร้อม หนึ่งสองสามเอาลุกไปมิมี่พร้อมเออ อืมอืมมามามาเออเอาเจ้า เจ้ามาร์กไม่ขึ้นเลยอ่ะ เออไม่ได้เลยขาหนูงอลูก อ๋ออืม อืม อืม โอ้ น้ำโค้กโอ้เลิศ
อันนี้น้องตีพลาดมาอย่างนี้ได้เลยครับ
ปาร์ต ชีต้าค่ะทุกคน เกือบไปแล้วครับคนได้บางคน
จับส้นแล้วค่อยๆยืด
เมื่อกี้น้องยกขาขึ้นได้ไหม ได้แล้วเหรอ <coughs> น้องยกขาได้ยัง ได้แค่ไหนเมื่อกี้อะ <laughs> โอ้วันใหม่ โอ้ โอ้ย ตายแล้วจะได้ไปน้องเงินพันเนี่ยเนาะ จากน้องนนท์บุรพา ยากครับยากจริงๆยอมรับว่าทำยากมากเลยไม่คงใช้เวลานานมากกว่าจะทำได้ เออ เออจะมาเออ เออเออเอาเอาเอาเออเออเออเอาเนี่ย เออเนี่ย เนี่ย อืม อืม โอ้ตุลา พี่เกอร์กลับแล้วค่ะ
ตอนไปตอนไป เชียงใหม่อะ
จัดเสร็จแล้วบ๊ายบาย โอค่ะ เออ เออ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 ฉีดยาแล้วหนึ่ง
ไปอาบน้ำก่อนไปอาบน้ำก่อน
เร็วเร็วเร็วมิมี่เร็ว มีคนถามหาต่อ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 อยู่นี่ค่ะเมื่อกี้ต่อต่อไม่ได้ฉีก เออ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 มีคนนะ ฉีกได้หรือยังเออ ฉีกได้ยังวันนี้ได้ได้ฉีกไหม
วันนี้ยังไม่ได้ฉีดครับ
อ่ะลองดูยืดได้ไหมยืดเออ เออไม่ได้ เอาพี่คอมเก็บไว้ก่อน เออเออ
มันเป็นกางเกงมันใช่ไม่ใช่
เอาไปไป ยกได้ไหมไม่ได้หรอกลงไม่ได้เป็นกางเกงอันนี้ ยกได้ยังยกขาค้างได้ไหม เออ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  ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ยังเออ ต่อต่อได้ไหมต่อต่อเอออึ๊บอึ๊บอึ๊บเออ เออ เอาทหารซิทอัพที่เอาเอาลองก่อนซิทอัพก่อนไปอาบน้ำไปเร็วเออเอาขอดิอุ้ย ฉีดยาแม่อีกแล้วอ่ะตัวอภิสิทธิ์เดี๋ยวนะ
ชิ้นเดียวคู่เดียว
แล้วถ้าจะหยิบให้หยิบให้เลยค่ะ ขอเอาวิดพื้นหน่อยสิขอดูหน่อยทหารนะทหารวิดพื้นก่อนมันจะได้ขึ้นหน้าอกไงได้เท่าไหร่เอาปกติได้เท่าไหร่ เออต้องต้องต้องถอดรองเท้าก่อนเออเอาซิทอัพอ่าท่าไหนท่านี้ใช่ไหมทหารซิทอัพเออฮึ เออได้อ๋อถ้าท่านี้จะได้อกใช่ไหม อ๋อมันมือแคบใช่ไหม อืม ตอนนี้กำลังให้ฟิตหุ่นอยู่ทุกคน สิบหกเอ้ยสิบเจ็ดเอ้ยสิบแปด สิบเก้า โอเค ปกติทำทุกวันไหมถ้าอยู่ค่าย อยู่ค่าย
ไม่ได้ทุกวัน
ไม่ได้ทำทุกวันใช่ไหม
ถ้ามีลงโทษก็โดนบ้าง
อืม เพิ่มไหล่หน่อยป้าบอยเพิ่มไหล่นี่เอาดูเก่งไหล่สิ เก่งกล้ามสิขึ้นหรือยัง เออเดี๋ยวก็มา ตอนนี้กำลังรอหน้าอกอีกนิดนึงยังยังไม่ได้ เออ ยังไม่ได้ทุกคนยังไม่ได้ตอนนี้
เขาก็ขึ้น
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้น
เราว่างๆเดี๋ยวจะพาออก
ใช่เดี๋ยวให้ดูเออใครมาแอบปรับกล้องอ๋อพี่คิวก็ยังว่าอยู่สีกล้องมันหน้าต้นตาลหวานมากเลยเมื่อกี้ <laughs> เออเอาใหม่เอาใหม่เออ แล้วมีท่าไหนอีกที่ทำปกติเราทำท่าไหนบ้าง
ส่วนก็จะมีนี่เป็นหลักครับแล้วก็
อืมอืมอย่างงี้ใช่ไหม เป็นท่าสควอตใช่ไหมท่าไหนพาน้องคอมทำด้วยเนี่ยเออท่าไหนที่เขาทำเวลาออกกำลังกาย ท่าไหนอีก
มีท่าเนี่ย
อืมสควอตท่านี้
แล้วก็จับ
เออเออเอาฉีกให้ได้ แต่แต่ลง center แล้วยัง
center
ได้แล้วได้หมด
เออแต่มันไม่ใส่กางเกงใช่แต่ไม่ใช่กางเกงมันมันแคบ อืม ฟังสิเออ เออเออเออเนาะ เอาไปไป
โตเตียงเยอะ
เออเออ
ลงให้อีก
วันนี้ไม่ได้ทำใช่ไหม เออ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 เอา
ตึงไม่ได้ยืด
มันตึงไม่ได้ยืดอืม เอามาอาบน้ำฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวนี้
ใช่น้ำมันแรงเดียว
เออน้ำมันแรงมันน้ำเบาหรอฝั่งนั้นนะ
น้ำใหม่ใช่ ใช่ครับ
อืมเดี๋ยวก็มีทุกคนเดี๋ยวรอเวลาก่อนกำลังให้ฟิตอยู่เพิ่มหน้าอกเออเดี๋ยวหน้าอกก็มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยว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 ก่อนอะไรก่อน จะ
ผอมครับ
โชว์ซิปพุงหน่อย
ไม่ได้ ซิพุงมายังไงดูโชว์โชว์ซิพุงก่อนเลยเนาะ ซิพุงมายังเออซิพุงมาแล้วป้าบอกว่าสู้ๆนะลูก เออเนี่ยกำลังมาแล้วทุกคนเดี๋ยวรออีกนิดนึงกำลังให้ฟิตหุ่นอยู่
ครับผม
อืมเดี๋ยวรอต่อต่ออีกนิดนึงนะครับผมกำลังเริ่มยาวแล้วนิดนึงเดี๋ยวจะตัดให้มันเข้าทรงใช่ ไหนตัดให้เข้าทรงเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้ไปเจียระไนผมอีกรอบหนึ่งไหมเนี่ย อ้าวไปแล้วทุกคนจะลงไลน์แล้วนะครับสวัสดีครับ เออพี่เลี้ยงรอแล้วดู <laughs> พี่เลี้ยงรอพี่เลี้ยงยืนรอแล้วไอ้ยืนเทียบกันที่ร้อยแปดสิบเท่าไหร่นะ เออ เออเออเออเท่าไหร่นะร้อยแปดสิบอะไรนะครับ
แปดสิบท่วน
ร้อยส่วนสิบเซนนะครับห่างกันสิบเซน ต้นตาลกับคอมห่างกันสิบเซนเออเออยืดไว้เออถ้าใส่ส้นเออ เออ ได้ได้ยืดได้หนึ่งสองสามยืดยืดเออได้ได้ต้องอยู่อย่างนี้ เออ โอเคครับทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับ